โทษนะครับเห็นแล้ว
อาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้ว วางเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ไม่เปิดกล้องเนี่ย
โอ้โห
เอาอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ นี่
สวัสดีครับ
หน้า สดใสปิ๊งเลย อาจารย์นี่อาจารย์ตื่นยังเนี่ยอาจารย์ตื่นยัง
10 missed call ต้องตื่นแล้วไหม
โทษอาจารย์โทษขอโทษ คือไม่
ครับ
วันนี้อาจารย์ คือเมื่อกี้อาจารย์จะไม่เห็น คือคุณบีเขาออกมาเนี่ยแล้วคำแรกเลยนะอาจารย์ตินเขากล่าวยกมือไหว้ขอโทษอาจารย์ตินก่อนแล้วเขายกมือไหว้แล้วขอโทษบอกว่าอะไรที่ผมทำให้อาจารย์เหมือนไม่สบายใจ เพราะอาจารย์ไปพูดในรายการพี่หนุ่มไงถูกป่ะคือเหมือนกับวันนี้ใช่ไหมอาจารย์พูดในรายการพี่หนุ่มประมาณว่าอาจารย์มาตรวจสอบเรื่องนี้เพราะอะไรแล้วคุณบีเขาเลยยกมือไหว้เขาก็เลยบอกว่ามีเสียงนะเขาบอกว่าอะไรที่ทำให้อาจารย์ไม่สบายใจผมกราบขอโทษด้วย อาจารย์ไม่รู้มั้งเนี่ย
ผมไม่สบายใจเรื่องอะไร
หมอบีเขาสงสัยว่าเขามีอะไรที่ทำให้อาจารย์ไม่สบายใจหรือเปล่า อาจารย์ก็เลยออกมาพูดเรื่องเขาในรายการของพี่หนุ่มกรรชัย
เดี๋ยวนะครับถ้าพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าพยายามจะทำให้เป็นเรื่องส่วนตัวนะ
แบบนะเดี๋ยวหาว่าผมปั่นนะไม่ใช่นะผมเอาเสียงชัวร์ๆก่อนทีมงานเอามาหน่อยดิเดี๋ยวอาจารย์ฟังหน่อย <laughs> เดี๋ยวผมพูดผิดเดี๋ยวบีเขาหาผมไปปั่นรอแป๊บได้ป่ะทีมงานเปิดหน่อยดิเอาเสียงให้อาจารย์ฟังหน่อย ได้ป่ะ คือเขาพูดว่าไงนะ
นี่รายละเอียดก็คือที่น้องส่งมาบอกว่าก็คือเขาเดินออกมาจากการสอบปากคำของกองปราบเสร็จสรรพปุ๊บ
เข้าใจอาจารย์
หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็ออกมาแล้วก็ยกมือไหว้ก่อนเลย แล้วก็บอกว่า ผมขอโทษอาจารย์ตรินด้วยกับบางเขาบอกบางอย่างที่ตัวเองเนี่ยอาจจะพูดจาไม่ดี แล้วก็เคยให้ข่าวไปก่อนหน้านี้ ซึ่งอยากจะขอโทษจากใจจริงแล้วเขาก็ไหว้แบบไหว้โค้งอย่างเงี้ยฮะ
มาขอโทษผมเพื่ออะไรไปขอโทษประชาชนคนอื่นนู่น
โอ้ยไม่รับคำขอโทษเหรอทำไม
ไม่รับครับ
ก็ดุ จริง
ไม่รับไม่ต้องมาอโหสิกรรมเพราะว่าไม่มีกรรมต่อกันไม่รู้จักกันมาก่อนไม่รู้จักส่วนตัว
คือผมไม่รู้ผมเดานะอาจารย์เขาคงคิดว่าอาจารย์ผมไม่แม่ผมเดาว่าเขาคงคิดว่าอาจารย์ไปเขาทำอะไรให้อาจารย์โกรธมาก่อนหรือเปล่าอ่ะอันนี้ผมถามแทนบีแล้วกันเขาเคยทำอะไรให้อาจารย์โกรธมาก่อนหรือเปล่าอาจารย์เลยเหมือนกับไม่พอใจเขา อาจารย์เราบอกอาจารย์ไม่ได้มีเรื่องไม่พอใจเขาถูกป่ะ
ผม ไม่มีเรื่องไม่พอใจครับแต่ว่าสิ่งที่เขากระทำหรือเคยทำมันส่งกันผลกระทบต่อผู้อื่นและ อย่างอื่นเพราะมันไม่จริง เรื่องที่เขาทำมันไม่จริงเรื่องที่พูดคือไม่จริง และแพทเทิร์นนิสัยแบบนี้นะอย่ามาใช้กับผมนะโยนความผิดให้คนอื่นเนี่ย พยายามจะเล่นบทเป็นเหยื่อคนดีมายกมือขอโทษมาไหว้มาบอกว่าไม่รู้ทำอะไรผมไม่พอใจไหมไม่รู้จักส่วนตัวครับ
อาจารย์ไม่มองในแง่ดีเนี่ยหรือว่าให้คนมันแบบมันรู้สึกแบบอยากให้อาจารย์เห็นใจอาจารย์บอกว่าอาจารย์กำลังบอกว่าเขาผลักให้อาจารย์เป็นเหยื่อทำไมอาจารย์คิดอย่างนั้นนะ
อ้าวนิสัยแบบนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับแล้วผมไม่ได้เจอคนแบบนี้ครั้งแรกด้วยมุกนี้ใช้กับคนอื่นได้แต่อย่ามาใช้กับผมนะพยายามจะบอกว่าไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองผิดอะไรขอโทษก่อนไม่รู้แหละว่าเรื่องอะไรขอโทษก่อนไม่ใช่นะมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอย่าพยายามเล่นบทเหยื่อนะครับ เพราะว่าทำเป็นไม่ตอบโต้แถมอโหสิกรรมให้อีกมึงไม่ต้องมาอโหสิกรรมให้กูไหมไม่รู้จักกันส่วนตัว สิ่งที่คุณทำคุณทำผิดกับประชาชนคนอื่นเงินคนอื่นไม่มีเงินผมในนั้นสักบาท
เขากำลังบอกว่าเขาเป็นเหยื่ออย่างเงี้ยเหรอเล่นบทว่าเขาเป็นเหยื่ออย่างเงี้ยเหรออาจารย์
อ้าวแล้วมาขอโทษทำเป็นเหมือนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าทำอะไรให้ผมไม่พอใจพูดอย่างนี้คือพยายามจะทำเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ
อาจารย์ได้แล้วเสียงมาแล้วอาจารย์จะฟังหน่อยนะผมอยากให้อาจารย์ฟังไปพร้อมกับผมเลย
ในรายการ
อ่ะ
ว่าแบบผมไปทำอะไรสักอย่างหรือไปพูดอะไรสักอย่างที่ทำให้ ดร.ตินแกแบบ ไม่โอเคอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรเหมือนกันแต่ว่าถ้าผมได้พูดจาอะไรไปแล้วมันมีผลกระทบทำให้สิ่งที่อาจารย์แกทำอยู่อะไรเงี้ยมันมีผลกระทบไม่ดีผมก็ต้องกราบขอโทษตรงนี้ด้วยแล้วขออภัยแล้วก็ขออโหสิกรรม อาจารย์ตรินด้วยนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรแต่ว่ายังไงขอโทษไว้ก่อนละกันนะครับว่าผมไปทำอะไรไม่ดี
ขอโทษไว้ก่อนละกันเนี่ย ไม่ผมไม่รับครับ
เอา ฟังก่อนใจเย็น
นี่เป็นเรื่องแรกเนาะ
ประมาณนี้ค่อนข้างของช่วง
อีกรอบไหมอาจารย์อีกรอบอ่ะ
ในรายการ ว่าแบบผมไปทำอะไรสักอย่างหรือไปพูดอะไรสักอย่างที่ทำให้ ดร.ตินแกแบบ ไม่โอเคอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรเหมือนกันแต่ว่าถ้าผมได้พูดจาอะไรไปแล้วมันมีผลกระทบทำให้สิ่งที่อาจารย์แกทำอยู่อะไรเงี้ยมันมีผลกระทบไม่ดีผมก็ต้องกราบขอโทษตรงนี้ด้วยแล้วขออภัยแล้วก็ขออโหสิกรรม อาจารย์ตรินด้วยนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจมันมีอะไรแต่ว่ายังไงขอโทษไว้ก่อนละกันนะครับว่าผมไปทำอะไรไม่ดีหรือว่าพูดจาอะไรไม่ดีขออภัยแล้วขออโหสิกรรมอาจารย์ไว้แต่ที่นี้ด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องแรกเนาะ
เนี่ยอาจารย์
เดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้นะสดๆเลย คนแรกที่คุณควรขอโทษคือประชาชนที่เขาบริจาคเงินแล้วคุณเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์อาจจะใช้ผิดวัตถุประสงค์แต่ออกมาจากกองปราบคำแรกมาขอโทษผม เพราะคุณกลัวสิ่งที่ผมพูดหรือเปล่า
อืม อืมอืม
เลยมารีบขอโทษผมก่อนเลย แล้วมาขออโหสิกรรมมาอโหสิกรรมอะไรครับ เราไม่ได้มีกรรมต่อกันผมไม่รู้จักคุณคุณเป็นใครก็ไม่รู้ก่อนหน้านี้ผมไม่รู้จัก
อืม
แล้วที่ผมจะต้องมาเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่และเรื่องแบบนี้เพราะมันคืออาชญากรรมไม่ว่าใครกระทำผมก็ต้อง มา ป้องกันสังคม
อืมอืม
ไม่ต้องมาขอโทษไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
อืม
ไปขอโทษคนอื่นที่คุณอาจจะเอาเงินเขาไปหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อน ผมไม่ได้เดือดร้อนครับผมจะเดือดร้อนตอนนี้แหละ
คืออย่างนี้ถ้าผมฟังนะ
ที่คุณมาโยนให้ผมเนี่ย
ถ้าผมฟังเขากำลังเหมือนกับว่าอาจารย์ติดใจอะไรเขาแบบถ้าผมถามผมวิเคราะห์เอ๊ะเหมือนอาจารย์ตินมีเรื่องโกรธอะไรเขาส่วนตัวหรือเปล่าไม่รู้อาจารย์มีอะไรฝังใจกับเขาหรือเปล่าถามจริง
โอ้ ไม่เลยครับผมไม่เคยรู้จักคนนี้มาก่อนถ้าผมโกรธนะมันจะยิ่งกว่านี้
โอ้ แล้วอาจารย์ทำไมต้องมาตรวจสอบเรื่องนี้
เพราะว่าเขามายุ่งบางเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับ เรื่องที่ผมกำลังป้องกันสังคมเรื่องอื่นอยู่
แต่ไม่ใช่ส่วนตัว
ไม่ใช่ส่วนตัวครับเพราะทุกเรื่องที่เกี่ยวกับคดีอ่ะพี่พุทธมันไม่ใช่เรื่องของผมเลยสักเรื่องแต่ว่าผมไปในฐานะผู้เชี่ยวชาญ
อันนี้ไง นี่ไงเขาก็เลยกำลังบอกว่าเรื่องนี้เปล่าอาจารย์เพราะทีเขาก็เลยบอกเรื่องนี้เปล่าว่าที่อาจารย์กำลังทำอะไรบางอย่างแล้วเหมือนกับเขามายุ่งที่เมื่อกี้อาจารย์บอกเนี่ยอันนี้เขาเลยขอโทษเรื่องนี้หรือเปล่าอาจารย์
ขอโทษทำไมไม่ทันแล้วไปขอโทษคนอื่นนู่น
คือ ผมก็เลยมองว่าบีคงกำลังมองว่าสารตั้งต้นที่ผมไม่รู้นะว่าทำให้เขาต้องเจอแบบนี้เป็นเพราะอาจารย์ติน
อ๋อจริงๆครับถ้าไม่เคยมีเรื่องอะไรมาก่อนมันบังเอิญมันเหมือนผมกำลังทำงานอยู่แล้วมีกลุ่มคนเดินผ่านผมแล้วก็มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐและผมกำลังทำอยู่ หลังจากนั้นผมหันไปดูแล้วมันเกิดอาการพิรุธ ผมก็เลยลองตรวจสอบแค่นั้นเองแล้วพอตรวจมันก็เจอ
อันนี้ผมถามอาจารย์นะเราไม่เคยเจอเกิดตรงๆอาจารย์มั่นใจใช่ไหมที่ตัวเองเจอเนี่ย มันคือเรื่องผิดปกติจริงๆผิดปกติกับผิดกฎหมายมันอาจจะไม่แน่นะเพราะเราบอกเราผิดปกติแต่จริงตรวจสอบแล้วเฮ้ยมันไม่ผิดกฎหมายอะอาจารย์ที่เจอผิดปกติและอาจารย์มั่นใจว่า มันผิดกฎหมาย
พี่พุทธเอาอย่างนี้ครับผมเจออาชญากรมาเยอะมากๆรูปแบบหลายรูปแบบหลายพฤติกรรมแต่สิ่งที่ผม
อืม
เห็นแล้วสามารถดีเทคหรือว่าเจอได้เนี่ย มันคือเรื่องที่ผมเห็นรูปแบบซ้ำๆการที่ผมสุ่มตรวจเนี่ยถ้าเขาไม่มีอะไรมันก็ไม่เกิดอะไรครับ แต่เผอิญสุ่มตรวจแล้วมันเจอไงครับ
อันนี้ผมพูดแทนกันเจอทั้งเรื่องบัญชีที่มันดูผิดปกติอะถูกปะเรื่องไปพ่วงชื่ออย่างเงี้ย หรือแม้แต่การเปิดรับบริจาคอะอย่างเงี้ยอันนี้คือมันผิดจากเรื่องแค่เราเอ๊ะถูกไหมอาจารย์แล้วเราลองไปสุ่มแล้วมันเจอขึ้นมาจริงๆ
ใช่ถูกต้องครับ
มีใหญ่กว่านี้อีกไหม มีใหญ่กว่านี้อีกไหมคนเดียวอาจารย์
มี
หรือมีพวก
แล้วถ้าคุณบีนะ ยังไม่หยุดโยนความผิดให้คนอื่นหรือมาพูดถึงผมแบบนี้นะ ผมจะเปิดยิ่งกว่านี้อีก
โอ้ยชิบหายแล้ว
นี่แค่น้ำจิ้มนะครับ
เอาอย่างนี้นะอาจารย์เมื่อกี้ถ้าถามผมนะผมก็ไม่ได้วิเคราะห์คนเป็นเหมือนอาจารย์สมมติผมเห็นภาพเมื่อกี้ผมสงสารบีเลยอาจารย์
อันนั้นพี่พุทธไง
กันนะเอ๊ะมันคือผลที่ทำให้คือมันไม่เหมือนกันนะอาจารย์เห็นทนายตั้มใช่ป่ะตั้มเนี่ยมันออกมาโวยวายโวยวายโวยวายแบบแสดงเกรี้ยวกราดแต่บีเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่เกรี้ยวกราดเลยแล้วก็ดูสุภาพเขาดูอ่อนโยนอ่ะถ้าถามผมอ่อนโยนอาจารย์
อ้าว ถูกต้องครับ
ผมสงสารเลยอ่ะเมื่อกี้ผมดูอ่ะ
ให้ผมดูเอาส่วนตัวผมนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครเลย
อาจารย์
ผมว่ามันไม่จริง
อ้าว อะไรไม่จริง
ที่ขอโทษนะครับ มันคือการโยนให้คนอื่นว่าผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมทำอะไรผิดแต่ถ้าผมทำให้อาจารย์ตรินไม่พอใจผมขอโทษละกันแต่ผมไม่รู้นะว่าเรื่องอะไรทำไว้กี่เรื่องก็จำนวนเท่านั้นแหละครับ ถ้าไม่รู้ตัวเดี๋ยวก็จะบอกให้ทีละเรื่อง
เดี๋ยวก่อนอาจารย์คือพอวันเนี้ยอ่ะคราวนี้บีเนี่ยเขาก็เอาละขอโทษแล้วเขาก็ยังมั่นใจนะเมื่อกี้อาจารย์จะฟังไม่จบผมเล่าย่อเขาบอกว่าเขาอุตส่าห์แสดงตัวโดยเอาหลักฐานมาเขาก็บอกว่าทุกอย่างเขาเอาให้หลวงพ่อ อ่ะให้หลวงพ่อนะทั้งที่วันนี้เรามีการจับพิรุธไอ้เรื่องใบกฐินโปรโมทกันนะแต่บีก็ยังบอกให้หลวงพ่อคือไอ้คำแบบเนี้ย บีย้ำครั้งที่หนึ่งก็หลวงพ่อครั้งที่สองออกมาวันนี้5 ชั่วโมงมั้งก็หลวงพ่ออีก เขากำลังจะบอกว่าถ้าเขาผิดต้องไปหลวงพ่อด้วยป่ะ
เอางี้ครับเมื่อกี้ที่พูดมาไม่มีอันไหน ยอมรับผิดว่าเป็นความผิดตัวเองเลย
ถูก อ่ะถูกอ่ะใครทุกคนก็ต้องใครจะยอมรับผิดอาจารย์ถูกป่ะตอนนี้
ถูกไหม และการขอโทษผมเมื่อกี้ไม่ใช่การขอโทษว่าตัวเองผิดนะ ขอโทษทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำ ขอโทษอะไรก็ไม่รู้
เออพูดแล้วน่าคิดถ้าคนเราจะขอโทษเราก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะเราเคยไปก้าวล่วงหรือด่าอาจารย์ตินหรือเปล่าถ้าสมมติผมนะผมอาจจะไปหยาบคายใส่อาจารย์ตินหรือเปล่างั้นผมขอโทษจริงเว้ย
แล้วเราพูดแบบเนี้ยคือโยนว่ากลายเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำให้อาจารย์ตินไม่พอใจมันไม่ใช่ความไม่พอใจเลย ผมไม่รู้จักคุณ ไม่รู้จักคุณคุณเป็นใครก็ไม่รู้
อืมอืม อืมอืม
แล้วคุณความที่คุณขอโทษผมเป็นคนแรกเป็นเรื่องแรกที่คุณพูดหลังจากออกมาจากกองปราบเนี่ย เพราะคุณกลัวครับ
กลัวอะไร กลัวอะไรกลัวอาจารย์ตินจะพูดอีกเหรอ
กลัวสิ่งที่ผมพูดไง กลัวสิ่งที่ผมพูดและยิ่งคุณทำแบบนี้นะตอนแรกผมพูดกับพี่เมย์นะว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมพูด
เออ
แต่พอทำแบบนี้นะครับ มันมีเรื่องใหญ่กว่านี้ครับพี่พุทธ
อาจารย์ทำให้ผมนอนไม่หลับเลยนะหลายวันแล้วนะ <laughs> อาจารย์ทำแล้วอาจารย์ทิ้งไว้อย่างนี้นะแล้วคนไทยทั้งประเทศก็จะงงมีใหญ่กว่านี้อีกเหรอเรื่องคนนี้ป่ะ
จริงๆนะครับการแสดงพฤติกรรมแบบนี้พี่พุทธมันจะเรียกคะแนนสงสาร
เรื่องคนนี้ ใช่ผมสงสาร
มัน
ผมสงสาร
ก็เรียกสำเร็จสำหรับบางคน แต่ผมไม่โง่ไง
เดี๋ยวผมโง่อาจารย์
ไม่ใช่
แม่ อาจารย์ ต่อเอาผมสงสารอ่ะ
มันจะมีคนที่เล่นกับใจคนครับด้วยการ ทำตัวน่าสงสารผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นทุกอย่างบริสุทธิ์ใจเชื่อว่าบริสุทธิ์แล้วโยนโยนให้พระอ้าวโยนให้ผม
อืม
นี่คุณไม่ได้ขอโทษเพราะตัวเองรู้สึกผิดเลยนะ
อืมอืม
แล้วถ้าจะมาทำให้เป็นเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวได้เป็นส่วนตัวจริงๆนะถ้าทำแบบเนี้ย
อันนี้ไม่ได้ขู่เขาใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาบอกนี่ขู่อีกแล้วขู่อีกแล้ว
จริงๆผมไม่ใช่คนขู่ครับแต่ผมต้องขอบคุณ FC เขามากๆนะครับเพราะว่าการเคลื่อนไหวของ FC เขาที่มาโจมตีผมทำให้ผมได้ข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
หมายถึงว่าเขายิ่งไปด่าอาจารย์อาจารย์ยิ่งได้ข้อมูลเยอะขึ้นเหรอ
ถูกต้อง
เอ้าเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อาจารย์แล้วพอวันนี้เอาละบีเขาขอโทษเขาก็ยืนยันผมก็เข้าใจนะมนุษย์เราอ่ะมันก็ต้องสร้างกลไกป้องกันตัวเองก็ต้องปฏิเสธว่าตัวเองไม่ผิดแต่ขณะเดียวกัน แต่ขณะเดียวกัน การที่พระไม่พูดเนี่ยผมขอถามอาจารย์ช่วยวิเคราะห์หน่อยแล้วกันนะคืนนี้เดี๋ยวไม่กวนนานละเห็นบอกพรุ่งนี้อาจารย์มีงานต่างจังหวัดด้วยใช่ป่ะ นิดเดียวนิดเดียว
ใช่ครับ
พระการที่อยู่พระไม่พูดอย่างเงี้ยอ่ะหลวงพ่ออลงกตผมเอ่ยเองนะอยู่ๆก็ไม่พูดทั้งที่ท่านเนี่ยควรจะต้องรู้เรื่องอะไรต่างๆเยอะที่สุด ช่วยผมวิเคราะห์นิดนึงทำไมพระอยู่กันปิดวาจาขึ้นมาซะอย่างนั้น
ตอนแรก ไม่พูดเรื่องยังไม่ใหญ่แต่พอพูดปุ๊บมันขัดกันเองหลายๆอย่างทั้งขัดในตัวเองแล้วขัดกับคู่กรณีอีกคนหนึ่ง ฉะนั้นการเงียบถือว่าเป็นการเลือกที่ฉลาดแต่อาจจะช้าไปหน่อย แต่พูดไปแล้วไงครับ มันก็มัดตัวเอง
คือถ้าผมฟังอาจารย์ตินบ่อยๆเนี่ยนะแสดงว่าต่อไปเกิดเรื่องมันไม่ควรพูดเหรออาจารย์ติน ฮะ
ผมว่า ถ้าไม่แน่ใจว่าตัวเองจะพูดอะไรโง่ๆออกไปไหมอ่ะผมว่าไม่พูดดีกว่าเพราะว่ามันง่ายที่สุด แล้วการลบรูปหนีเนี่ยจากแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยนะครับ
มีคนลบรูปเลยใช่ไหมตอนนี้
อ้าวมีคนลบอ้าวพี่เมย์ไม่กลับบ้านเหรอครับ
ยังนั่ง
โยน
ยังอยู่
ทีมงานโทรไปเรียกลงมา
บอกอาจารย์ตินมาแล้วอาจารย์ตินมาแล้วตามมาคุยก่อนนี่เปลี่ยนแต่งตัวกลับบ้านแล้วนะ
วันนี้ผมพูดกับพี่เมย์พูดกับพี่เมย์กับพูดกับพี่หนุ่มกรรชัยเนาะบอกว่าผมอ่ะ จะพูดครั้งเนี้ยครั้งเป็นวันสุดท้ายแล้วจนกว่าจะมีการ คืบหน้าของคดี เช่นมีใครโดนจับ นะครับ มาหาว่าผมมากลั่นแกล้งนะพูดแบบเนี้ยไม่ว่าจะใช้ถ้อยคำวาทศิลป์ยังไงก็แล้วแต่ ผมรู้ทันนะ
เอาลบรูปนิดนึงลบรูปนิดนึง มันส่ออะไรลบรูปเนี่ยเล่าหน่อยนิดนึง
การลบรูปแปลว่าอะไรได้บ้างครับ
หนีความผิดอะถ้าผมอะอุ้ยเดี๋ยวมันจับได้เว้ยผมลบก่อนเว้ยเดี๋ยวมันมาเก็บทีหลัง
ถ้ามันไม่มีอะไรลบทำไมอ่ะ
อ๋อถูกขุด
อ้าว การโดนขุดอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณโดนแฉเหรอครับมันมีอะไรผิดเหรอครับ
อืมอืมอืม
แล้วประเด็นคือคุณลบที่แพลตฟอร์มไหนมันก็ไม่ทันแล้ว ผมเก็บมา
อืม
ครึ่งปีแล้ว
โอ้โห ขนลุกของจริง ครึ่งปี โอ้โห
ขอบคุณ FC เขาด้วยนะครับขยันโพสต์ขยันด่าเก็บหมดครับ
อืมอืม
หลังจากนี้ อาจจะมีครุฑบินตามไปด้วยครับ
อ่า
อันนี้ตอนนี้ยังไม่โกรธนะพี่เมย์ตอนนี้ผมไม่โกรธมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
เออเออ
แต่หลังจากนี้ผมจะโกรธแล้วนะครับ
อืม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  คดีนี้คิดว่าจะต้องมีคนถูกจับไหม
ถ้าตรงไปตรงมาตามหลักการว่าคนผิดต้องได้รับการลงโทษก็ต้องมีคนโดนจับต้องมีคนติดคุก อยู่ที่ว่ามันตรงไปตรงมาหรือเปล่า
อาจารย์ครับ อ๋อ คนเดียวหรือมีเพิ่มถามจริงจากวิเคราะห์ที่อาจารย์พอมีข้อมูลน่ะคนเดียวหรือมีเพิ่มเอาจริง
มันมีมากกว่าหนึ่งคนครับพี่พุทธ
อ้าว หวยนะ โอ้โหตายแล้วผมว่าแล้วเรื่องใหญ่คือเรื่องนี้แหละ <laughs> มากกว่าหนึ่งคน
มากกว่าหนึ่งคนครับพี่เมย์ก็รู้จักด้วยนะคนที่จะโดนอีกคนหนึ่งอ่ะ
อ่า
รู้จักด้วยเหรอ อะไรเนี่ยฉันรู้จักด้วยเหรอ
สละเรือสละเรือกันหมดแล้ว
เดี๋ยวนะ โอ้โห เอาอย่างนี้ แหมจะพูดว่าไงดีวะ คนในวัดอันนี้ผมถามนะคนในวัดมีโอกาสไหมที่จะต้องมีส่วนรับรู้หรือร่วมกระทำไปด้วยคนในวัด
เอาอย่างนี้นะครับ กลุ่มทีมงานอ่ะ ของเขากับคนในวัดเขาไม่สื่อสารกันอย่างที่ไวยาวัจกรพูด
ครับ
เพราะใครไปปั่นว่าวัดไม่ดีอย่างนั้นคนของวัดไม่ดีอย่างนี้แล้วมาปั่นอีกฝั่งนึงว่าคนของทีมตัวเองไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้สองฝ่ายอ่ะเกลียดกันแล้วไม่คุยกัน
โอ้อืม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 
คุณ คิดว่าคุณฉลาดแล้วไง
อืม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 
กลัวคนเขาคุยกันแล้วมันจะโป๊ะไงก็เลยต้องไปบอกว่าอย่าไปคุยกับคนนี้นะอย่าไปคุยกับฝั่งนี้นะเดี๋ยวข้อมูลมันจะมาซิงก์กันมาชนกัน
อืมอืม เรื่องใหญ่ เอาเท่านี้แหละไม่อยากเกรงใจอาจารย์เพราะคุณอาจารย์มีงานใช่ป่ะต่างจังหวัดเห็นน้องบอก
เออเห็นอาจารย์บอกไป
โอ้ยบินบ่าย
อ๋อ
เอาพี่บ่าเอาก็มา
ไอเราก็นึกว่า
พี่พุทธอยากรู้อะไรพี่พุทธอยากรู้อะไรครับ
ผมก็ไม่กล้าถามตรงๆ วัดคนในวัดนั่นแหละโดนป่ะอ่ะผมถามจริง ผมไม่ได้เคยใครนะคุณผู้ชมฮะคนในวัดมีโอกาสไหมอ่ะผมกว้างๆ
ถ้าหลักฐานไปถึงใครก็โดนทุกคน
อืมอันนี้ผมถามอาจารย์
พี่พุทธคิดว่าหลักฐานถึงใครบ้างล่ะครับ
อ่ะผมก็พูดผมก็โดนคุดบินนะดิ <laughs> แต่ผมก็รู้ว่า
พี่พุทธมีพี่พุทธมีหลักฐานพี่เมย์ก็มีหลักฐาน
เอาเมื่อกี้อาจารย์หลักฐานใคร
และหลักฐานน่ะใครเกี่ยวข้องก็โดนหมด
เออ เขาทำเพราะว่า เขาต้องการอะไรอาจารย์ต้องการรวยเหรออันนี้ผมไม่ได้เอ่ยใครนะอาจารย์ก็ไม่ได้เอ่ยใครคนบางคนที่กระทำผิดในเรื่องบางเรื่องเนี่ยเขาอะไรเขาอยากรวยเหรออาจารย์หรืออะไร
เรื่องนี้ความเสียหายมันก็คือเงินครับเงินที่แปลงเป็นทรัพย์สิน
อืม อืม
เขาคงไม่ได้ทำแบบนี้เพราะทำแล้วมีความสุขอย่างเดียวมั้งครับเขาน่าจะต้องได้เงินด้วย
อืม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  มีอะไรอีกไหม
อาจารย์
เออ
มียศใหญ่ที่อาจารย์ว่าแทรกแซงอ่ะแทรกแซงอ่ะตอนนี้ก็ยังแทรกแซงอยู่ไหม
อืม
ก็ผมพูดไปขนาดนั้นแล้วถ้าแทรกแซงอีกรอบก็คราวนี้จะโกรธจริงๆละ
อืม ทำไมมีคนช่วยเหรอ
บอกมีคนแทรกแซงยศใหญ่พอสมควร
อ๋อ อ๋อเหรอ
มาเอาโหสิกรรมมาขอโทษผมเป็นคนแรกตลกนะ
เออเออ คือที่ผมงงมากนะอันนี้จริงเมื่อกี้ตอนจ่อไมค์อยู่เขาพูดเรื่องอาจารย์
เอออยู่ๆพูดเลยบอก
ถูกป่ะเรานั่งจัดรายการเรายังงงอ่ะ แทนที่บีจะพูดว่าขอโทษหลวงพ่ออ่ะถูกป่ะอยู่ๆเข้ามาหาอาจารย์ตินเราก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวต่อสายหาอาจารย์ติน
พี่พุทธลองนึกดูดีๆนะ
แล้วไป
เวลาเราจัดอันดับการแถลงอ่ะ ข้อที่หนึ่งขอโทษผม
อืม
กลัวใช่ไหม
อืม
ยังไม่รู้เหรอว่าตัวเองทำอะไร แล้วมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวงงมากให้ย้ำอีกทีไม่รู้จักครับผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณชื่ออะไร
อืม อืม คืออย่างนี้ถ้าถามผมนะคนทำข่าว ผมกำลังคิดอย่างหนึ่งว่า มันจะเป็นโอกาสไหมที่หลวงพ่อเองก็ดีอันนี้เอ่ยชื่อละหลวงพ่อก็ดีหรือบีก็ดีจะมานั่งคุยกันแล้วเกิดตกลงเพื่อให้เรื่องมันจบ อาจารย์มองไง
ก็จริงๆแล้วหลวงพ่อสั่งปิดบัญชีตั้งแต่2 เดือนที่แล้วไม่ใช่เหรอครับ แต่ทำไมบัญชีมันเพิ่งปิดเร็วๆนี้ล่ะครับ
ถูก อืมอืม
จริงๆสำหรับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่ออาจจะมีเมตตาหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นเป็นเรื่องความรู้สึก แต่การมีเมตตาและให้อภัยคนที่เอาเงินคนอื่นไป มันไม่ใช่เงินของหลวงพ่อ
อืม
หลวงพ่อจะมาเอาความรู้สึกส่วนตัว ตัดสินใจแทนเงินคนอื่นได้ยังไง
อืม อันนี้ผมก็ไม่เถียง
เรื่องกฎหมายจะมาใช้ความสงสารได้ยังไง
คือล่าสุดวันนี้นะอาจารย์วันนี้เล่าให้ฟังเราไปเจอเรื่องสนามบอล คือถึงแม้มันไม่ได้ธุรกิจนะแต่บอกทำเพื่อสังคมอันนี้ผมก็แค่คิดในใจว่าแล้วถ้าคนเขาบริจาคเขาไม่ได้เขาบริจาคช่วยผู้ป่วยอะสมมติถูกป่ะเขาไม่ได้ทำสนามบอลแบบใหญ่โตขนาดนี้ อันนี้วัดไม่ซวยเหรอวะเนี่ย อาจารย์
ไม่ทราบครับแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังติดใจกับการมาขออโหสิกรรมอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไม่นอนอีกเดี๋ยวไม่นอนเดี๋ยวโพสอีกเดี๋ยวโพสอีก
พี่พุทธอ่ะพี่พุทธโทรมา10 สายเลยนะ
ไอ้ไอ ไม่คือผมก็สงสัยทุกคนตกใจอาจารย์เพราะว่า มันเหลือเชื่อ
พูดถึงอาจารย์ก่อน
มันเหลือเชื่อจริงๆแล้วมันเหมือนคืออย่างนี้ถ้าเป็นชาวบ้านบอกเอ้ยขอคือถ้าเป็นผมนะภาษาข่าวถ้าเป็นพวกนักการเมืองอย่างนี้เฮ้ยจบได้ไหมเหมือนประมาณว่าเอ้ย จบได้ไหมอาจารย์ตินจบได้ไหม
ตอนแรกว่าจะปล่อยผ่านไปนะแต่ว่ามาเมนชั่นผมอย่างเงี้ยโดยที่มาแอ๊บแบ๊วทำเป็นมาขอโทษโดยที่ไม่รู้ว่า ตัวเองทำอะไรออกไปไม่รับครับไม่ต้องมาขอโทษ คุณไม่ได้ทำอะไรให้ผมโกรธ แต่ถ้าจะเป็นแบบนี้ผมจะเริ่มโกรธละเพราะคุณพยายามจะโยนให้มันกลายเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างคุณกับผม
อ๋อคนไม่รู้หรือลูกศิษย์หรือคนที่แบบเป็น FC เขาก็มองว่าเพราะอาจารย์ตินมีปัญหานี่หว่าอ่ะถูกป่ะ
เดี๋ยวคนก็จะมองว่าอ๋อเรื่องส่วนตัวอาจารย์ตินเลยขุด
อีกเครดิต เอ อ ก็คือ discredit นักวิชาการไปในตัวด้วยถูกไหม
ถ้าทำอย่างนี้นะครับถ้าไม่หยุดทำแบบนี้นะครับ มันมีอีกหลายเรื่องนะครับอุตส่าห์ไม่พูดนะ
เอาพูดเลยพูดเลยพูดเลยเอาพูด
ไม่ได้
อ่ะไปพูดอีก เขาขอโทษหลวงพ่อด้วยเขาขอโทษหลวงพ่อด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
อาจารย์
เขาควรขอโทษคนที่เขาเอาเงินไปบริจาคคุณ
ไม่แต่เขายืนยันไงว่าคือเขาทุกบาททุกสตางค์อาจารย์ให้เขานี่ถ้าผมเถียงอาจารย์ จะขอโทษทำไมอ่ะก็เงินมาก็ให้หลวงพ่อไงก็ทำบุญแล้วไม่ต้องขอโทษชาวบ้านก็ไม่ผิดไง
เอาเรื่องอื่นแล้วกันครับมันมีตั้งหลายประเด็นน่ะประเด็นแบบว่า รถกระเป๋าแบรนด์เนม อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคืออะไรหรือสร้างบ้านหลวงพ่อพูดว่าเขาพูดว่ามีโครงการจะสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมใช่ไหมแต่อยู่ๆกลายมาเป็นบ้านอ่ะอธิบายอันนี้จะบอกว่าเข้าใจผิดหรือรู้เท่าไม่ถึงการอีกไหม คำพูดคือคำพูดมากมายความหมายช่างแม่งอีกแล้ว
เขาบอกเขาให้ข้อมูลตำรวจแล้วรถอ่ะเขาให้ข้อมูลเขาไม่ได้พูด
เขาไม่พูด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 
เรื่องส่วนต่างเขาก็ไม่ตอบ
ส่วนต่างคืออะไรวะอ๋อ 70-30ใช่ป่ะ
ไป
ไม่เขาบอกว่าไม่มี
เดี๋ยวพี่เมย์เดี๋ยวผมพยากรณ์ให้นะ เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าทั้งหลายแหล่ที่พิสดารหลากหลายสายลงสายลับเนี่ยเดี๋ยวจะพูดว่าผมพูดเล่น
เนี่ย คืออย่างนี้อาจารย์ผมเล่าให้ฟังนะผมได้ยินอาจารย์ผมว่าไปค้นไอ้จริงเปล่าว่าเคยถูกเลยเฮ้ยแต่ผมหาไม่เจออันนี้ผมอาจจะแบบข้อมูลไม่ลึกอะ อาจารย์มีจริงมาก
พี่พุทธไปขอพี่หนุ่มเขาบอกว่าเขามีคลิปเสียง
อ่ะพี่หนุ่มมาอีกแล้ว
คลิปเสียงที่ว่า FC เขาเล่ากันใช่ไหม
ใช่
ไม่แต่ไอ้ลำไทเก๊กอะไรนั่นน่ะมันมีเขาลงนิตยสารไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ผมส่งให้พี่เมย์ใช่ไหมครับ
เล่า เล่าแป๊บนึงรามไทเก๊กไปคนดูตั้งหลายหมื่น
วันนี้ อาจารย์เล่าในรายการคนดังเราว่าเขามีอิทธิปาฏิหาริย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็มีเรื่องอะไรนะอาจารย์เป็นลูกเลี้ยงถูกลักพาตัวโดยสายลับรัสเซีย โดยอัศวินอะไรนะอัศวินวาติกัน
ชาติที่แล้วเป็นกษัตริย์มองโกเลีย งั้นผมก็พูดได้เหมือนกันนะ ชาติที่แล้วผมเป็นอะไรดีอ่ะ ผมเป็น กษัตริย์โรมันครับ นี่ครับนี่ครับเทพีอาทีน่าครับศิลปะโรมัน
คือเดี๋ยวก่อนนะมีเรื่องหนึ่งอะจำได้ป่ะไออาจารย์ไม่รู้นะผมอะเคยอันนี้พูดได้อะไม่เป็นไรเล่าให้อาจารย์ฟังคือมีเรื่องหนึ่ง คนคนหนึ่งอะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะคนคนหนึ่งไปบอกว่ามันมีเรื่องนักเรียนตุยอยู่ใต้ ตึก3 คนนี่เล่าให้อาจารย์ฟังเลยเขาบอกเนี่ยผมให้คนไปหาที่โรงเรียนจำได้ป่ะไอ้
อืม
ไม่มี
อืม
นักเรียนโดนตุยและถูกฝัง แล้วก็เป็นภารโรงเป็นคนทำในมหาวิทยาลัย
อืม
ผมให้คนไปตาม
พี่พุทธ
มีอาจารย์ที่ผมลืมเรื่อง
พี่พุทธเข้าใจผิดเปล่าพี่พุทธเขาอาจจะหมายถึงชาติที่แล้ว
แล้วเล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เอ่ยใครนะคนดูอย่ามาตีความให้ผมนะเล่าแบบเป็นตุเป็นตะ จำได้ป่ะไอ้ อันนี้จำไม่ได้ให้นักข่าวไปหาเลยผมให้ไปค้นประวัติเก่า ผมไม่เชื่อว่ามันจะมีรปภ.หรืออะไรทำร้ายเด็กแล้วก็เอาเด็กเนี่ยไปอยู่ใต้ ปิดแล้วก็ซุกเอาไว้3 คน อาจารย์บางคนอะโมโหนะผมบอกให้ว่าทำไมพูดแบบนี้แล้วมหาลัยเขาจะเสียหาย
อืม
ไม่ได้เอ่ยถึงใครนะเนี่ยผมยกให้อาจารย์ตินฟังว่าผมเนี่ยไปไล่เช็คมา
ถูก พี่พุทธครับเรื่องที่พี่พุทธเช็คคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องเดียวถูกไหม
จ้ะ
แต่การที่พูดเป็นตุเป็นตะปากพร่อยพูดไปเรื่อยเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อคนอื่น
อืม
อย่างที่พี่พุทธไปค้นเนี่ยหนึ่งโรงเรียนเสียหาย ต่อความน่าเชื่อถือความปลอดภัยและสภาพจิตใจของเด็กในโรงเรียนครู
อืม
แล้วมึงพูดแบบนี้กี่เรื่องแล้วล่ะ
อืมอืมอืม
แล้วใครเดือดร้อนบ้างไม่รู้ตัวถูกไหม
คือ เออ ผมเข้าใจแล้วถ้ามันมีเรื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อกี้เนี้ยที่ใส่ละคือผมไปค้นของผมเองเอ้ามันก็ไม่มีนี่หว่าไอ้เรื่องเนี้ยแต่ทุกคนเชื่อตอนนั้นโอ้เป็นตุเป็นตะ
อืม
อันนี้แค่เล่านะผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะคนดูหลายหมื่นคนเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมไปทำอะไรให้เขาต้องมาขอโทษอ่ะ
ครับครับ
ไม่แต่อาจารย์ต้องชี้แจงบอกว่าเรื่องอัศวินวาติกันน่ะอาจารย์มีสมุดพกตอนนั้นน่ะว่าเขาอยู่ประเทศไทย
อืม พี่เมย์เดี๋ยวผมจะรอดูนะว่าเขาจะ แก้ตัวหรือว่าอธิบายเรื่องนี้ยังไงถ้าบอกว่า ผมพูดเล่น กับ FC แต่บางเรื่องที่คุณพูดเล่นมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงและความปลอดภัยของบางอย่างด้วยนะครับ
เห็นบอกว่าบางเรื่องที่คุณพูดเนี่ย มันทะลุขึ้นสูงเลยใช่ป่ะ
ถูกต้อง
มันทะลุขึ้นสูง
คุณพูดเล่นเรื่องแบบนี้ได้เหรอ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง แต่ก็ไม่มีใครไปดำเนินการอะไรเนี่ย หรือมี
พี่พุทธรู้ได้ไง
ก็ไม่รู้อ่ะถามอ่ะก็ถามไงผมอยากรู้ ก็
เออ
ประมาณนี้อาจารย์ไม่รบกวนอาจารย์ละ
ครับ
เคลียร์เข้าใจแล้วหลักมันคืออะไร
โอเค เดี๋ยวผมไปเปิดดูก่อนนะว่ามาขอโทษอะไร ดึกดื่นขนาดนี้
ใจอ่อน
ใจอ่อน
เออเดี๋ยวใจอ่อน
เหมือนกับบอกถ้าใครจะอ่อนโง่นะโง่นะอาจารย์บอกนะใครเชื่อนี่โง่นะนะ
เออมาเหอะ
ได้อาจารย์ขอบคุณนะอาจารย์ขอบคุณเดินทางปลอดภัยครับอาจารย์ครับขอบคุณครับแล้วลาคนดูไปด้วยนะสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ